ตั๋วโรมันเอสตราด้าภาคสามขายดี โปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นเชื่อ ยอดผู้ชมจะมากกว่าหนที่แล้วแน่ โปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นแห่ง Matchroom Boxing ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้ดำเนินรายการสาว คลาวเดียเทโฮ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า เขารู้สึกดีใจที่ได้เป็นโปรโมเตอร์จัดมวยคู่โรมันเอสตราด้าอีกครั้ง หลังจากที่เคยเป็นมาแล้วหนหนึ่งในการพบกันไฟที่สองของทั้งคู่ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมปีที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขารู้สึกดีใจที่ได้จัดมวยคู่นี้เช่นกัน เพราะนักมวยทั้งสองคนสาดหมัดเข้าใส่กันไม่หยุด ทำให้เขารู้สึกว่าไฟนั้นเป็นการชกที่ดีที่สุดไฟหนึ่งที่เขาได้ชมสดๆด้วยสายตาของเขาเอง ในความคิดเห็นส่วนตัวของเขาแล้วนั้น ไฟที่ผ่านมาทางช็อกโกลาติโตโรมันกอนซาเลส อดีตแชมป์โลกสี่รุ่นชาวนิการากัว โชคไม่ดีที่ต้องตกเป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปในการพบกันครั้งก่อน ซึ่งเป็นการแพ้แบบค้านสายตาของแฟนมวยทั่วโลก อย่างไรก็ดีการพบกันหนที่สามกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดา เจ้าของแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี แฟรนไชส์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทชาวเม็กซิกัน ที่จะมีขึ้นในวันที่ สาม ธันวาคมที่จะถึงนี้ เขาเองเชื่อว่าการชกนั้นจะต้องสนุกดุเดือด ไม่แพ้ครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอน และก็เชื่อว่าไฟนี้ก็จะเป็นตัวเต็งในไฟยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสอง อีกไฟหนึ่งอีกด้วย สำหรับการพบกันในภาคที่สามของทั้งคู่นั้น Matchroom Boxing จะจัดกันในวันที่ สาม ธันวาคมนี้ที่ The Desert Diamond Arena ในเกนเดล ฟีนิกซ์ มลรัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยแรกเริ่มนั้นมีการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมในราคาถูกมาก คือ สามสิบ หกสิบ และ แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท และ สามพันสามสิบห้า บาทตามลำดับ ล่าสุดมีรายงานข่าวระบุว่า บัตรราคา สามสิบ ดอลลาร์นั้นได้ถูกจำหน่ายหมดไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นบัตรเข้าชมราคาย่อมเยาจึงเหลือแค่สองราคาเท่านั้น คือ หกสิบ และ แปดสิบ ดอลลาร์ อย่างไรก็ดี ล่าสุดก็ได้มีการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมที่นั่งโซน วี ไอ พี ขึ้นมาเพิ่มเติมแล้ว โดยสนนราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ และ แปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท และ สามหม สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทตามลำดับ โปรโมเตอร์ชื่อดังเอ็ดดี้เฮิร์นจากแดนผู้ดีมั่นใจว่าจำนวนผู้ชมที่จะเข้าสนามมาดูมวยคู่นี้นั้นจะต้องมากกว่าการพบกันในไฟท์ที่สองของทั้งคู่ที่มีขึ้นที่อเมริกันแอร์ไลน์เซ็นเตอร์ในไดลัสอย่างเทียบกันไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะหนก่อนนั้นมีผู้เข้าชมเพียงแค่ไม่เกิน สามพัน คนเท่านั้นนั่นเอง